ใครว่าไปอยุธยานี้ต้องไปแต่วัดอย่างเดียว โห ลืมภาพกรุงเก่าแบบเดิมๆไปก่อนเลยนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาไปเช็คอินคาเฟ่สุดชิคที่ซ่อนตัวอยู่ในอยุธยา บอกเลยว่าสายคอนเทนต์ สายทำรูปต้องร้องว้าวแน่นอน เนี่ยแหละคำถามคลาสสิกเลย ไปอยุธยาต้องไปวัดอีกแล้วหรอ ถ้าใครเคยมีความคิดแบบนี้แวบเข้ามาในหัวนะ บอกเลยว่าความคิดนั้นกำลังจะเปลี่ยนไป เพราะว่ามันมีที่หนึ่งที่จะทำให้ทริปอยุธยาของเราเนี่ยสนุกขึ้น มีสไตล์ขึ้นแบบคนละเรื่องเลย และนี่ก็คือคำตอบของทุกสิ่งครับ Busaba Cafe & Bake Lab แลนด์มาร์คใหม่แกะกล่องของสาย Cafe Hopping ที่ตอนนี้คือฮอตมากในอยุธยา คือต้องบอกว่าที่นี่มันไม่ใช่แค่ร้านกาแฟธรรมดาทั่วไปนะ แต่มันเป็นเหมือนจุดที่ความเก่ากับความใหม่มาเจอกันได้แบบโอ้โห ลงตัวสุดๆไปเลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าอะไรที่ทำให้ที่นี่มันกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเก่า ที่แบบว่าใครๆก็ต้องไปเช็คอิน อย่างแรกเลยนะ คือคอนเซปต์เขาเจ๋งมาก เขาเรียกตัวเองว่าเป็น vertical cafe หรือว่าคาเฟ่แนวตั้ง นึกภาพตามนะ คือเขารีโนเวทตึกแถวเก่าทั้งหลังเลย ให้กลายเป็นคาเฟ่สไตล์ไทยโมเดิร์นที่แบบโคตรคราฟต์และที่เด็ดไปกว่านั้นคือโลเคชั่น ปังไม่ไหว ตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดราชบูรณะแบบเป๊ะๆเลยครับ แล้วความสนุกของการเป็นคาเฟ่แนวตั้ง มันก็คือการได้เดินสำรวจแต่ละชั้นนี่แหละ ซึ่งที่นี่มีถึง สี่ ชั้นเลยนะ และแต่ละชั้นเนี่ยบรรยากาศไม่เหมือนกันเลย ฟังก์ชันก็ต่างกันออกไปอีก เอาล่ะ เตรียมตัวให้พร้อม เดี๋ยวเราจะทัวร์ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มทัวร์กันทีละชั้นเลยนะ ที่นี่เขาแบ่งเป็น สี่ โซนหลักๆ ครับ ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยให้อารมณ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ตั้งแต่โซน Coffee Bar เท่ๆ ไปจนถึงจุดชมวิวที่ต้องบอกคำเดียวว่า peak พอเราก้าวเท้าเข้าไปปุ๊บ ชั้นแรกสุดเลยที่เราจะเจอก็คือโซน Coffee Bar เนี่ยแหละครับ โซนนี้จะตกแต่งด้วยโทนสีขาว clean clean สบายตาตัดกับพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้ มันให้ feel ที่แบบอบอุ่น แล้วก็ชิลมากๆเลยนะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยล่ะ ก่อนจะปีนขึ้นไปสำรวจชั้นอื่นๆ ต่อไป อ่ะ เดินขึ้นมาอีกนิดนึงที่ชั้นลอย ตรงนี้แหละไฮไลท์เด็ดเลย มันคือโซนที่เรียกว่า Bake Lab ครับ เป็นห้องกระจกใส ๆ เลยนะ ที่เราจะได้เห็นเชฟเขาทำขนมอบกันแบบสดๆ ใหม่ ๆ ตรงหน้าเลย โอ้โห แล้วกลิ่นคือหอมฟุ้งไปทั่วร้านเลยครับ แค่เดินผ่านท้องก็ร้องแล้ว มาต่อกันที่ชั้น สาม ครับ ชั้นนี้จะเป็นโซนที่นั่งหลักของร้านและตกแต่งสไตล์มินิมอล เรียบๆ แต่ดูดี นั่งสบายๆ เลย แต่ทีเด็ดมันอยู่ที่หน้าต่างบานใหญ่ครับ ที่เขาออกแบบมาให้เหมือนเป็นกรอบรูปที่มีชีวิตอะคือมองออกไปปุ๊บก็เห็นวิวข้างนอกได้แบบเต็มเต็มๆตาเลย สวยมาก และแล้ว เราก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของที่นี่ ชั้น สี่ ครับ โซนที่ชื่อว่า The View เนี่ยแหละคือเหตุผลหลักๆ เลย ที่ทุกคนต้องมาที่นี่ให้ได้ เพราะมันเป็นมุมที่เราจะมองเห็นยอดพระปรางของวัดราชบูรณะ แบบเต็มเต็มๆตา ไม่มีอะไรมาบังเลยแม้แต่นิดเดียว เป็นวิวระดับ world class ที่แบบสวยจนลืมหายใจอะจริง ๆ โอเค ชมวิวสวยๆ จนอิ่มใจกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาของเรื่องปากท้องกันบ้างล่ะครับ เพราะต้องบอกเลยว่า นอกจากสถานที่เขาจะสวยปังแล้วเนี่ย เมนูของที่นี่ก็คือ เด็ดไม่แพ้กันเลย เริ่มกันที่เครื่องดื่ม signature เลยนะ ตัวแรกเลย ต้องสั่งบุษบาลาเต้ คือมันเก๋มาก เป็นกาแฟนมที่ใช้ความหวานหอมจากน้ำตาลมะพร้าว feel ไทยๆหน่อย แล้ว top มาด้วยสายไหม ใช่ครับสายไหมของฝากอยุธยานี่แหละ ส่วนใครที่ไม่ดื่มกาแฟนะ ไม่ต้องห่วง ลองสั่ง craft tea ดู เป็นชาที่เขา blend ขึ้นมาเป็นพิเศษเลย หอมกลิ่นดอกไม้กับสมุนไพรไทย ดื่มแล้วสดชื่นสุดๆ มาดูฝั่งขนมอบกันบ้าง ที่ต้องลองให้ได้เลยนะ คือคานาเล่ครับ เป็นขนมฝรั่งเศสที่แบบว่า ข้างนอกจะกรอบๆหน่อย แต่พอเรากัดเข้าไปข้างใน โอ้โห นุ่ม หนึบ หอมกลิ่นวานิลากับรัมอ่อนๆ คือดีมาก หรือถ้าชอบสโคน ที่นี่ก็มีสโคน charcoal กินคู่กับแยม homemade เข้ากันสุดๆ แล้วก็ถ้าโชคดีนะ บางช่วงเขาจะมีอยุธยาฟิวชั่นเซตด้วย เป็นขนมไทยที่เอามาประยุกต์ใหม่ น่าลองมาก แค่ดูจากรูปก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่าเจ้าคานาเล่มันฮิตขนาดไหน ขอกระซิบดัง ๆ เลยว่า เป็นเมนูที่หมดเร็วมาก ใครไปถึงร้านแล้วคือต้องรีบพุ่งไปสั่งก่อนเลยนะ ไม่งั้นอดชิม จะหาว่าไม่เตือนไม่ได้นะ มา มาถึง part ที่เชื่อว่าหลายคนรอคอยกันอยู่ ก็แหมมาคาเฟ่สวยขนาดนี้ จะพลาดเรื่องถ่ายรูปไปได้ยังไงใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวเรามี trick เล็ก ๆ น้อย ๆ มาฝากกันด้วย เรื่องแสงเนี่ยสำคัญมากนะ ถ้าเป้าหมายคืออยากถ่ายรูปคนให้หน้าผ่องๆ สวยๆ เลยนะ แนะนำให้มาช่วงเช้าครับ แสงมันจะส่องเข้าหน้าร้านพอดีเลย สวย แต่ถ้าอยากได้ feel รูปวิวพระปรางแบบขลังๆ เท่ๆ ต้องมาช่วงบ่ายแก่ๆเลย แสงมันจะส่องไปที่องค์พระปรางพอดี โอ้โห ได้ feel แบบสุดยอดมาก และนี่คือซ้อมมุมมหาชน มุมบังคับที่แบบห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ ก็คือตรงริมหน้าต่างบานใหญ่ที่ชั้น สาม กับชั้น สี่ นั่นแหละครับ มุมที่เห็นวิววัดชัดๆอ่ะ ไม่ว่าจะถ่ายรูปตัวเองติดวิว หรือถ่ายแค่วิวเปล่าๆ บอกเลยว่าปังทุกลุคแน่นอน อะ แล้วเรื่องการแต่งตัวล่ะ ถ้าอยากให้รูปออกมาคุมโทน แล้วก็ขึ้นกล้องแบบสุดๆ เลยนะ แนะนำให้ใส่เสื้อผ้าโทนสี earth tone ครับ อย่างเช่น สีขาว ครีม น้ำตาล หรือสีดำไปเลยก็ได้ คือสีพวกนี้เนี่ย มันจะตัดกับฉากหลังที่เป็นสีอิฐเก่าของวัดพอดีเป๊ะเลย และมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยดูเด่นขึ้นมาทันที เอาละครับ ก่อนจะพุ่งตัวไปกันจริง ๆ มา checklist ข้อมูลสำคัญสำคัญกันอีกสักรอบดีกว่า จะได้เตรียมตัวไป Busaba Cafe กันได้แบบโปรๆเลย สรุปแบบสั้นๆ ง่าย ๆ เลยนะ ถ้าใครเป็นสายที่ชอบงานดีไซน์สวยๆ ชอบกินขนมอร่อยๆ รสชาติลึกซึ้ง และที่สำคัญที่สุด อยากได้รูปสวยๆ คู่กับวิววัดเก่า ในมุมมองที่แบบโคตรโมเดิร์นไม่เหมือนใคร บอกเลยว่าที่นี่คือคำตอบ คุ้มค่ากับการแวะมาทุกนาทีแน่นอนครับ สำหรับข้อมูลสำคัญนะครับ ร้านเขาเปิดทุกวันเลย ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ส่วนเรื่องที่จอดรถไม่ต้องกังวลเลยครับ สามารถจอดริมถนนหน้าร้านได้ หรือถ้าเต็มก็ไปจอดฝั่งตรงข้ามที่วัดราชบูรณะ แล้วเดินข้ามถนนมานิดเดียว สะดวกมากๆ และสุดท้ายเมื่อรู้ข้อมูลแน่นขนาดนี้แล้ว ถึงคราวของทุกคนแล้วล่ะครับ พร้อมไปสร้างคอนเทนต์ปัง ๆ ที่ Busaba Cafe กันหรือยัง อยุธยามุมใหม่รอให้เราไปค้นพบอยู่นะ